สำหรับชาวราศีมีนนะครับนะในช่วงครึ่งเดือนแรกนะครับโชคลาภมันจะมาจากอะไรบ้างนะครับแวะเวียนมารับฟังรับชมนะครับสำหรับสายเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะเขาบอกว่าเลขมักมาจากเพื่อนนะคนที่ว่าใกล้ชิดนะในที่ทำงานนะครับนะสำหรับสายที่แบบโอ้อยากจะมีโชคลาภจากการที่มีเงินเข้าจากงานประจำเนี่ยนะนอกจากเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเขาบอกว่าทำได้นะครับถือว่าดีด้วยแต่เหนื่อยหน่อยในช่วงครึ่งเดือนแรกนะครับนะมันอาจจะยังไม่ส่งผลนะทำอะไรเพิ่มทำอะไรเสริมธุรกิจเพิ่มธุรกิจเสริมดีนะแต่มันยังไม่ส่งผลนะครับก็ต้องใจเย็นนิดนึงนะสำหรับคนที่ชอบซื้อลอตเตอรี่นะแนะนำให้ซื้อกับชายผิวขาวนำโชคลาภมาให้คุณนะครับครึ่งเดือนหลังนะครึ่งเดือนหลังเนี่ยพอได้เห็นเงินเห็นทองบ้างนะไพ่เหรียญเนี่ยนะเขาบอกว่าทำมาหากินนะทำอาชีพเสริมเริ่มได้เงินได้ทองนะคนเริ่มรู้จักนะมีคนเนี่ยได้เงินประมาณนึงบางคนเนี่ยได้เงินมากนะครับ นะโชคลาภเสี่ยงอาการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงมาจากไหนเขาบอกว่าเด็กมักให้โชคลาภนะครับนะเด็กน้อยนะเลขวันเกิดเด็กนะคนในครอบครัวนะหรือแม้แต่บางคนเนี่ยมีลูกๆหลานๆให้หยิบลอตเตอรี่มีโอกาสถูกรางวัลนะครับแนะนำให้ซื้อลอตเตอรี่กับนะผู้หญิงนะรุ่นราว คราวที่เยอะกว่าคุณนะ <laughs> ประมาณนั้นจะนำโชคนำลาภมาให้อ้าวเฮงๆรวยๆนะครับตุลา66นี้ชาวราศีมีนทุกท่าน